ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็พามาดูบรรยากาศของบ้านแม่หมออีกหลังหนึ่งนะคะ อยู่บริเวณอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นผลผลิตของที่บ้านนะคะ นานๆได้มาดูบ้านทีนะ เดี๋ยวนะ ปีนี้ได้มาแค่นี้ค่ะทุกคน เพราะว่า ไม่ได้มาดูบ้านเลยนะ แบบทิ้งบ้านไว้นาน นี่ก็เป็นรอบๆบ้านของเราเองนะ นี่รู้จักไหมนี่ต้นมะม่วงหาวนะคะ สมุนไพร รสเปรี้ยวอมหวานนะ เอาไปต้มน้ำกินก็ได้กินจิ้มพริกเกลือก็อร่อยนะ นี่แก้วมังกรบ้านเรา อันนี้เป็นต้น ลองกองนะคะ นี่อยากให้ดู มันคือขนุนยักษ์ เฮ้ยไม่ได้มาบ้านนานเลยนะคะ นี่ก็บรรยากาศบ้านเรานะ ที่บ้านก็ไม่มีคนมาอยู่อะค่ะ เสียดายอยู่ สงสารบ้านเลยอะนะ บรรยากาศธรรมชาตินะคะ ที่ประมาณไร่หนึ่งอะค่ะทุกคน ไหน นานๆได้มาดูบ้านทีนะคะ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ รอบๆบ้านนะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นแก้วมังกรเราปลูกไว้หลายปีแล้วล่ะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอะไร นี่ต้นผักกูดทุกคนเคยเห็นผักกูดไหมผักกูดนี่เป็นพันธุ์น้ำจืดนะคะ เอาไปผัดน้ำมันกินแล้วต้มจิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะ นี่เลยเรามาเพื่อสิ่งนี้ มาดูน้องนะคะ ว่าน้องโตขนาดไหนไหนมองเห็นไหมนี่ไง เหลือแค่นี้เองอะค่ะ ปีนี้ได้ไม่เยอะอะเราไม่ค่อยได้ขึ้นมาดูบ้านเลยอะทุกคน คุณยายก็
เนี่ยน่าจะเก็บ
วันนี้คุณยายดีใจมากที่ได้มาบ้านนะคะ
เนี่ย
โอ้ลูกนั้นอยู่ต่ำน่าจะเก็บได้ ว้าว
เนี่ยน่าจะเก็บลงได้หมดแล้วนี่
เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวขึ้นเอง
อันนี้อีกนี่
เดี๋ยวแม่หมอจะโชว์
อันนี้อันนี้
skill ปีนต้นทุเรียนเก็บด้วยมือของแม่หมอเองนะคะ เดี๋ยวมารอดูผลงานกัน